ต่อไปเป็นใบงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Error Detection Error Detection ก็คือการตรวจจับว่าถ้ากรณีที่โปรแกรมมันแบบเหมือนกับเจอ Error ทำงานไม่ได้ เราจะต้องรู้ว่ามัน Error แล้วนะ เราจะให้มันทำยังไงต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับลองสร้างปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งจากนั้นใช้คำสั่ง print 10 หารด้วย 0 การหารด้วย 0 มันหารได้ไหมมันหารไม่ได้ มันผิดนะครับ มันไม่สามารถที่หารได้นะครับ เพราะนั้นมันก็จะเกิด error ขึ้นมานะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ มันเห็นไหมครับ บอกว่า runtime error เพราะอะไร เพราะกฎคือมันไม่สามารถที่จะมาหารเลขด้วย 0 ได้ เพราะนั้น error ที่เกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เราก็แก้ไขโดยการใช้คำสั่ง on error go to go to อะไรครับ go to สมมุติว่า go to my error 1 แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ออกคำสั่งว่า my error 1 นะครับ แล้วเราก็เขียนว่า msg box บอกว่า ไม่สามารถหารเลข ด้วย 0 ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือเรา detect ได้ว่ามันหารด้วย 0 นะครับ กดลง run ดูนะครับ กด โอเค เห็นไหมครับ มันจะบอกเราว่าเนี่ยมันเกิด error เกิดขึ้นนะ ผมรู้เลยว่าคุณเกิด error ขึ้น แต่ผมสามารถที่จะ detect ได้ แล้วผมก็เลยบอกว่าเห็นไหม ว่าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือการ detect error นะครับ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าถึงแม้จะเกิด error เกิดขึ้น เราจะให้โปรแกรมเราทำงานต่อไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากคำว่า my error ตรงนี้เกิดขึ้น my error นี่คือเป็นชื่อของโมดูลตัวหนึ่งที่ใช้ในการ detect เจอแล้วก็จะไปทำอะไรนะครับ มันก็จะเข้าไปที่ my error 1 ตรงนี้ ทีนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ on error go to on error resume next แบบนี้นะครับ หมายความว่า error ก็ตามทำต่อไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ error ก็ช่างเห็นไหมครับ มันไม่แสดงอาการ error ออกมา แต่มันมี error อยู่ข้างใน แต่มันไม่สนใจ มันละไปเลยนะครับ นี่ก็จบเรื่องของการทำ error detection แค่นี้ครับ